เมียก็ว่าเมียเอ้ยเมีย ยุ่งอยู่ทุกวันเพราะเมียมีเรื่องจุกจิกสมองตอนนี้ก็ท้องอยู่อีกตั้งสองเมีย หลวงก็ครบน้อยก็ครบแย่ลบเอ้ย เรา เมียก็ชอบคน น่าจะผลัดกันท้องมั่ง แกท้องพวกนี้ ฉันท้องมาเลยนี่ ก็ว่างั้นก็เถียงกันเจ็ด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 ใครจะไปรู้ว่ามันท้องตอนไหน กูละเบื่อ งานก็ต้องทำเลี้ยงเมีย ลูกที่ออกมาก็เมียลูกออกก็เราที่ทุกข์ทำเลี้ยงลูกๆมือหงิกมือเพลีย คนใหญ่ก็เล่นคนเล็กก็เล่น ลูกมันก็ลูกเมียเราไม่ได้เป็นคนออกไงดันมาให้เราเลี้ยงอย่างนี้ก็ไม่รู้ลูกเล็กลูกจุกลูกเปียลูกเอสำคัญวันหนึ่ง5 บาท5 บาทแบทุกวัน กูละเบื่อ เมียนี่มีมือไว้แบ ถ้ามันจะแย่เพราะเมียเงินออกแม่เมียแบมือรับเงินเซ็นชื่อไปตกเจอมือเมีย เมียหลวงก็แบเมียน้อยก็แบ เสือกไปเอาอย่างหมอเอื้อหมอนั้นหมูโรต้าเสียงู หมอเอื้อบอกไม่รู้ใครสร้างมือเมียมาสำหรับแบลูกเดียวรับเงินทียื่นมาที20มืออย่างมือปลาหมึกถามหมอเอื้อเป็นไงเมีย กูละเบื่อ ถามหมูเป็นไง กูละเบื่อ ถามนั้นนะกูละเบื่อถามเสียงูเลยกูละเบื่อ เมียก็ว่าเมียเมีย บ่นไม่มีใครเกินเมียชอบบ่นดังมีกินพึ่งเรื่องหึงก็หึงไม่มีใครเกินเมีย จับเวลาเช็คเวลา เราจะไปเที่ยวธุรกิจบ้างนัดเพื่อนฝูงบ้างตรงนั้นตรงนี้ ถาม ตรงไหนล่ะ จะกลับเวลาเท่าไหร่พอเราบอกเราไปตรงนี้เช็คเวลาไปเลยโทรศัพท์ถึงก่อน ไอ้เงินก็จะเอาแต่เราไปหาเงินมาให้ผิดเวลาหน่อยบนซ่อนเงินไว้ตรงไหนก็ช่างค้นให้แกลกเชีย พูดถึงเมียนะกูละเบื่อ